และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่บูธรถจักรยานยนต์ Honda นะครับซึ่งต้องบอกว่าทาง thai Honda เนี่ยเวลาลงงาน Motor Expo เขาจะขนในส่วนของรถ Big Bike ครับแล้วก็รถในฝั่งของ Cub House นะจะไม่มีรถเล็กนะครับดังนั้นคุณผู้ชมฮะก็ไม่ต้องถามถึงรถเล็กนะจะมีแค่ Cub House กับ Big Bike ครับมาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยครับรถที่เปิดใหม่นะครับคือต้องบอกว่าแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงตระกูล ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ครับที่เพิ่งเปิดไปในงาน อีคมา เนี่ยฮะเมื่อประมาณสักสามสัปดาห์ก่อนนะถูกขนมาเปิดตัวในงาน Motor Expo ครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งจริงๆมันจะมีสามรุ่นสามราคาด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูสองคันนี้ที่อยู่ข้างๆผมก่อนก็คือในส่วนของตัว Rally นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้คือเป็นตัว L ที่เขาจะใส่ในส่วนของชุดแต่ง เอช ทู ซี เพิ่มเข้ามานะครับมีอะไรบ้างฮะก็จะมีในส่วนของพวกลายสติกเกอร์เพจต่างๆนะครับแล้วก็จุดนี้ฮะ เป็นการ์ดที่เรียกว่ากันเฟรมนะครับเป็นพลาสติกกันเฟรมครับเวลาคุณใส่รองเท้าบูทอะไรพวกนี้ครับขี่เนี่ยมันอาจจะแบบ เป็นรอยเฟรมใช่ไหมครับเขาก็ใส่การ์ดเพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวกันแข็งทางด้านใต้เครื่องอ่าตรงนี้เพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวตะแกรงทางด้านหลังนะครับสำหรับ ซี อาร์ เอฟ ตัว สามร้อย แอล เอช ทู ซี Special Edition นะครับในเรื่องของค่าตัวนะครับผมเนี่ยค่าตัวของเขานะคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับก็จะได้ของครบๆแบบนี้เลยนะฮะโอเคแล้วก็คันนี้ครับที่เป็นตัว Rally เนาะอย่างที่บอกอะ ตัว ซี อาร์ เอฟ ครับ Rally นี่มันก็จะออกไปในสไตล์ของการที่เขาเป็นรถแบบดาก้านะครับคือถ้าเป็นตัว L เนี่ยจะเน้นเพียวน้ำหนักเบาถูกไหมครับก็ มันจะไม่เหมาะกับการเดินทางไกลอะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีชิลบังลมอะไรต่างๆนะครับถังน้ำมันก็จะเล็กกว่าแต่พอเป็นตัว Rally ครับ Rally เนี่ยก็จะได้ถังน้ำมันที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ยังลุยได้ด้วยในขณะที่ถ้าเกิดเดินทางเนี่ยครับก็มี windshield บังลมคือลดอาการเมื่อยล้าแบบเวลาที่โต้ลมนะครับอ่าสำหรับตัว Rally นะครับซึ่ง Rally ใหม่ฮะราคาเขาเปิดออกมานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าครับก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น ทอนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายละเอียดของตัว เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะครับที่จริงเนี่ยผมได้พูดไปตั้งแต่งาน อีคมา แล้วนะว่าให้มาดูที่ตรงนี้ครับผมอ่าหน้าจอเนี่ยก็คือจะดูเหมือนคล้ายๆของเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะคือ เอ บี เอส แล้วก็ขีดทิ้งนะครับ Off Road คือปุ่มนี้ครับคือปุ่มเอาไว้ปิด เอ บี เอส ทางล้อหลังนะครับอ่ะอันเนี้ยก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาเหมาะกับคนที่ขี่แบบ Hard Enduro จริงจังนะครับคุณสามารถกดให้มันล้อล็อกอะไรพวกเนี้ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับฟังก์ชันตรงนี้และเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่ตัว L ที่เป็นตัวพื้นฐานตัวเริ่มต้นนะครับจริงๆอ่ะต้องบอกว่ามันก็จะมี reshape เล็กๆน้อยๆในส่วนของ fairing นี่แหละคือเอาตรงผมก็ไม่ใช่สาย Enduro มากนักนะครับถ้าเราแบบไม่ได้มองจับผิดเนี่ยคืออาจจะดูแบบคล้ายๆกับตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นสีใหม่กราฟิกใหม่นะครับแล้วก็เนี่ยแฮนด์ตัวการ์ดแฮนด์ของเขาฮะก็จะเป็นชิ้นงานพลาสติกแบบสีแดงสด รับกันกับทั้งตัว การ์ดนะครับพลาสติกการ์ดกันโช้คหน้านะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยคือเป็นสีแดงล้วนหมดเลยกับราคาค่าตัวของเขาฮะค่าตัวของเขานะครับเขาจะเริ่มต้นนะครับตัวนี้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับที่บอกถ้าเกิดคุณอยากได้ของแต่งเพิ่มคุณต้องไปที่ตัว เอช ทู ซี Special Edition ครับโอเคแล้วก็มาปิดที่ Big Bike นะครับอีกคันหนึ่งก็คือตัว หกร้อย Double R ครับหลังจากที่ไทย จี พี นะฮะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครับได้มีการเปิดเจ้า สาม อาร์ นะครับหรือ Triple R ไปในงานไทย จี พี เนาะ Superbike แล้วคนถามว่าตัว Super Sport อย่าง หกร้อย เนี่ยเมื่อไหร่จะมาก็มาลงในงาน Motor Expo ปลายปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับลายจะเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบห้า ครับคือเส้นเนี่ยครับมันจะเป็นเส้นสีน้ำเงินตัดขึ้นมาแล้วมี trim สีขาวเนี่ยครับสองฝั่งเขาเคาะราคาออกมาครับอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผมแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ฮะก็คือในเรื่องของฟังก์ชันครับ Quick Shifter ฮะอันเนี้ยคือติดตั้งมาให้เลยนะครับกับราคานี้เพราะว่าตัวโฉมเก่าเนี่ยมันจะไม่มี Quick Shifter มาให้ครับคุณจะต้องไปซื้อเป็นออปชั่นเสริมแยกอีกนะต้องบวกอีกประมาณ สามหมื่น บาทครับคันนี้ก็คือให้ Quick Shifter มาครบแล้วนะครับกับ Super Sport ที่เรียกว่ายอดนิยมมากๆเลยนะครับของทาง Honda ครับและมาดูกันที่ฝั่ง Cubhouse ครับเขาจะมีการเปิดออกมาสองรุ่นด้วยกันนะครับผมก็คือตัว Monkey ฮะ Monkey ตัวนี้เนี่ยคือมีชื่อว่า Retro F นะครับผมอ่ะ Monkey Retro F ครับซึ่งจะเห็นได้ว่าก็จะมีโลโก้นะครับอ่ะน้องลิงตรงนี้นะครับ Monkey แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดถังน้ำมันซึ่งลวดลายเขาก็จะรับกันกับหมวกกันน็อกที่จะแถมให้ด้วยนะครับสำหรับลาย Retro F น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับตัวราคาค่าตัวที่เปิดออกมานะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อย ครับก็ตีซะว่าแสนหนึ่งทอนหนึ่งร้อยนะครับผมสำหรับตัว Monkey Retro F คันนี้ครับและไปปิดท้ายกันที่คันไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับสุดท้ายละที่เปิดในงานนี้ฮะเป็นการ collab ที่เรียกว่ายังไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับก็คือ Cubhouse ฮะนี่เห็นไหมฮะ collab กับ Pop Mart นะใครที่เป็นชอบแบบตุ๊กตากล่องจุ่มอะไรอย่างเงี้ยคงต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะอ่ะซึ่งโมเดลที่เขาเลือกเข้ามานะครับก็คือจะเป็นตัว ดี เอ ซี เอส ที หนึ่งสองห้า อ่าเป็น ดี เอ ซี เอส ที หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวคูโบะเข้ามานะครับผมรถคันนี้เนี่ยทำออกมาเพียงแค่สามร้อยคันเท่านั้นนะครับใครสนใจบอกเลยว่าต้องรีบหน่อยนะครับเพราะเขาจะมีในส่วนของ gift set อะไรแถมมาให้ด้วยครับผม และรถรุ่นอื่นๆนะครับที่นำมาจัดแสดงโชว์ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไล่จากฝั่งของรถคับเฮาส์ก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งใน line up ของ ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ ที่เป็นรถ Family Moped สายลุยฮะ อันนี้ก็จะมีมาพร้อมกับพวกของแต่งต่างๆนะ อาทิพวกเนี่ยครับตัวบังเรือนไมล์ทางด้านหน้าครับผมมีกระเป๋า กันน้ำนะครับอ่ะ G-Craft แต่ว่าทำโดยของ StreamTail มีกระเป๋า ทางด้านข้างตรงนี้ครับ เช่นเดียวกันนะครับ G-Craft by StreamTail เหมือนกันนะครับ เป็นกระเป๋ากันน้ำเอาไว้พร้อมลุย และนี่โหดูดิ ผมเพิ่งเห็นนะ มีกองแต่งด้วยนะครับเนี่ยฮะ เป็นกองแต่งกองผ้าแต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ว่า ถ้าเกิดลุยน้ำมากๆนี่จะไหวไหมครับ ก็เอาเป็นว่าเวลาลุยพวกนี้ก็พยายามอย่าเกินกองแล้วกันนะครับอ่ามีตัวพักเท้าที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี ของแต่งนะครับ โอ้ดูกัดลายสวยมากๆเลย คันถัดมาครับก็จะเป็นตัวไฟกลมอีกเช่นเดียวกันครับ ซี หนึ่งสองห้า นะครับ เป็นตัวเปิดมายุคแรกๆเลยพร้อมกับ Monkey นะครับ ตัวนี้ก็จะมากับในส่วนของชุดการ์ดแฮนด์แล้วก็พวก ตัวก้านเบรกแต่ง ซี หนึ่งสองห้า นะครับ คันนี้ ขยับมาอีกสองคันที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว ตัว Monkey นะครับอ่า Monkey โอ้โห Monkey คันนี้แบบบอกเลยครับโคตรจัดเต็มครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหปั๊มเบรกนี่เป็นของเกลสปีดสี่ pot เลยนะครับ ให้ปั๊มเกลมาเลย โช้คอันนี้ Hyper Pro ด้วยนะครับ ไม่ใช่โช้คธรรมดานะ สามารถปรับรายละเอียดได้นะครับ พอ Hyper Pro โช้คมาเนี่ยกันสะบัด โอ้โหกันสะบัดครับขาดไม่ได้เลย กันสะบัดของ Hyper Pro เช่นเดียวกันนะครับ นอกนั้นเลยพอปั๊มล่างอ่ะ <laughs> เกลสปีดครับ ข้างบนก็เกลเหมือนกันด้วยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้ง ฝั่งของคลัตช์กับฝั่งของตัวแม่ปั๊มเบรกทางด้านบนครับ โอ้โห คือผมเห็นของแล้วนะ อะไรเนี่ย เบาะนะครับ ก็เป็นเบาะตัวแต่งท่อไอเสีย ท่อไอเสียแต่งนะครับ ดูแล้วเดินเป็นไทเทเนียมมาตั้งแต่คอเลยมั้งนะเนี่ย เนี่ยฮะ แล้วก็ชุด ตกแต่งแคร้งด้านข้างของคิตาโกะนะครับเนี่ยอ่ะคิตาโกะ พวกเนี้ยครับ โช้คอ่าโช้คหลังก็ Hyper Pro ด้วยเช่นเดียวกัน โอ้โห คือ <laughs> บอกเลยครับผมว่าคันนี้ของแต่งนี่ทุ่มๆเนี่ยราคานี่เผลอๆจะเกินในส่วนของตัวรถไปอีกด้วยซ้ำนะครับอ่าแล้วก็ปิดที่คันนี้นะครับผม แด็ก แด็กซึ่งก็จะมีของแต่ง G-Craft มาให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวตะแกรงเบรนชุดเฟรมตรงกลางนี้นะครับ เบาะของ G-Craft ครับ แล้วก็มีตะแกรงทางด้านท้าย อันนี้ก็เป็น ตะแกรงทางด้านท้ายนะครับที่ยึดออกมาพักเท้างาน ซี เอ็น ซี ครับและมีกระเป๋ากันน้ำนะของ G-Craft by Steamtail เช่นเดียวกันนะครับอ่ะสำหรับฝั่งของ Cub House นะฮะที่เอามาให้โชว์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาในโซนของฝั่ง Big Bike ทั้งหมดกันบ้างนะครับก็ คันนี้พูดไปแล้วเนาะเจ้า สาม อาร์ นะครับ Triple R เอ็ม วาย ที่เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับเพิ่งเปิดตัวในบ้านเราที่ไทย จี พี แล้วก็ให้สื่อได้รีวิวนะครับซึ่งผมก็รีวิวกันไปแล้วเมื่อประมาณสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใครที่ยังไม่ดูก็ไปรับชมได้นะครับกับ Superbike ที่เรียกว่าปรับ all new ทั้งคันนะไม่ได้ปรับแค่แบบ minor change เล็กๆนะคือ all new เลยครับผมเพราะปรับไส้ในเครื่องอะไรใหม่หมดเลยถือว่าเป็นรถที่ขี่ดีมากๆครับฝั่งนี้ครับ ยังเป็น Africa Twin ที่เป็น model year เก่าอยู่นะครับคือทั้งหมดเนี่ยที่ผมพาดูเนี่ยจะเป็น เอ็ม วาย model year เก่าอยู่นะครับจะยังไม่ใช่ตัวใหม่อย่าง สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัว Africa Twin หนึ่งพันร้อยฮะแล้วก็ถัดมาคันนี้ครับโอ้โหโซฟาซิ่งนะครับผมเป็นคันไหนไปไม่ได้ครับก็นอกจากตัว Goldwing นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า Goldwing เป็นรถที่แรง smooth แล้วก็ขี่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็มาทางโซนนี้ที่ใกล้จะถึงด้านท้ายแล้วครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี ครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกนะว่ารหัส เจ็ดห้าศูนย์ ทั้ง Forza แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ดี วี ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบห้า ยังไม่เข้ามาในไทยตอนนี้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่แต่ก็จะเห็นได้ว่าเขาใส่ของแต่งมาโชว์ด้วยนะครับทั้งในส่วนของพวกตัวกระเป๋าที่เป็นลักษณะแบบปี๊บเหล็กอย่างนี้นะครับปี๊บโลหะเนี่ยสามใบเลยครับโอ้โหเรียกว่าเอาใจสายเดินทางได้แบบจริงจังเลยนะครับอ่ะของแชทนะครับ และคันนี้ครับ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย Super โฟร์ ครับกับเอกลักษณ์ไฟกลมนะฮะแล้วก็ อย่างที่บอกครับว่าตัวเรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์กลมคู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเน้นความอนุรักษ์นิยมนะครับสำหรับคนที่ชอบเสียงสี่สูบหวานๆเรียกว่าเสียงนุ่มลึกแล้วก็หวานมากๆครับถัดมาอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยี e-cut นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ซึ่งเปิดตัวไปปีที่แล้วนะครับ ขยับลงมาครับก็จะเป็นตัว ห้าร้อย ซีรีส์และซึ่งคันที่เอามาโชว์เนี่ยจะเป็นตัว ซี แอล นะครับสาย Scrambler ลงมาที่คันนี้ครับเป็น Rebel พี่ใหญ่รหัส หนึ่งพันร้อย นะครับมากับระบบชุดเกียร์ ดี ซี ที นะครับผมอ่ะหลายคนถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเป็น Rebel ห้าร้อย หรือเปล่าจริงๆผมแนะนำว่าดูง่ายๆก็เนี่ยครับดูที่ชุด ตัวด้านบนนะครับ ถ้าไม่มีก้านคลัตช์เนี่ย คันนี้จะมาพร้อมกับชุดเกียร์ ดี ซี ที ซึ่งจะเป็นตัวที่รหัสพี่ใหญ่เท่านั้นครับ ถึงจะให้ระบบนี้มา ปิดท้ายกันที่น้องเล็กครับ น้องเล็กคันนี้ก็คือ ห้าร้อย ซีรีส์อีกคันหนึ่งนะครับ Rebel ห้าร้อย ครับ ที่จะสวมในส่วนของติดตั้งของแต่งมานะ ไม่ว่าจะเป็น Crash Bar การ์ดอลูมิเนียมนะครับ การ์ดหม้อน้ำอลูมิเนียม แล้วก็ตัวพักเท้า floorboard นะครับ ที่เป็นจำลองแบบ floorboard นะครับ งาน ซี เอ็น ซี อ่า แล้วก็ตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นเรียกว่าเป็นลายแบบ diamond นะครับ มีพนักพิงหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับอ่ะสำหรับ Rebel ห้าร้อย อ่ะคันปิดท้ายดีฮะ และท้ายที่สุดจริงๆแล้วครับ นี่เลยครับ รถ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ขีด เอส นะครับ ต้องย้ำก่อนว่าคันนี้เป็น อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส นะครับ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ของไทย Honda เนี่ยครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ กับน้องก้องสมเกียรติเราครับ ที่ได้ขึ้น MotoGP ปีหน้านะครับ เขาก็เลยเอามาทำเป็นลายตัวแข่ง MotoGP ของน้องก้องนั่นเองครับ จริงๆ คันนี้เนี่ยโชว์ตัวไปตั้งแต่ตอนแถลงเปิดตัวลายแข่งพยัคฆ์คำรามของน้องก้องที่จะลงแข่ง โมโต ทู เมื่อประมาณเดือนที่แล้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และข้างหลังนี้ก็จะมีตัวอ่ามีโพเดียมด้วยเนาะใช่ป่ะใช่อ่ามีถ้วยรางวัลนะครับที่น้องได้ใน home race อันนี้คือถ้วยของปี สองพันยี่สิบสาม นะ ที่ได้ที่ สาม รวมไปถึงถ้วยชนะเลิศนะครับ Winner สองพันยี่สิบสาม ที่ Japan Twin Ring Motegi นอกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ทาง Honda เนี่ยเขาทำในส่วนของเครื่องยนต์อเนกประสงค์ มีในฝั่งของ marine ซึ่งก็จะมีในส่วนของเรือด้วยนะ อย่างคันนี้ที่เอามาโชว์ก็จะเป็นเรือ Johnny Boat นะครับ เอาไว้ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาดูติดต่อสอบถามได้ที่บูธ Honda ครับผม เรากลับมาดูในส่วนของ Apparel ของแต่งกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่าครับ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นของแต่งของ Cub House นะครับ อ่าก็จะมีทั้งโอ้โหจานเบรกนะครับ พวกงาน ซี เอ็น ซี ของแต่งต่างๆนะครับ แผงคออะไรมีหมดเลยยันเบาะกระเป๋าท่อ แล้วก็ฝั่งของตัว Apparel ทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้คูโบะก็อย่างที่บอกนะว่าเพิ่ง collab กันไปกับตัว แดก นะครับ ก็จะเป็นคอลเลกชันที่จะเอามาวางจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะครับผม รวมไปถึงนี่ฮะอ่ะหมวกกันน็อกเห็นไหมครับ หมวกกันน็อก เอช ทู ซี ที่ทำลายคูโบะนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับผมโอ้ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับ หรือเป็นแฟนคลับน้องก้องอยู่แล้วเนี่ย ต้องชื่นชอบแน่ ๆ เลยครับ ก็คือเสื้อลายจันทรานะครับ หมายเลข สามสิบห้า เห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่ามีทั้งแบบของคุณผู้ชายนะครับ แล้วก็ไซส์เล็ก ๆ อย่างคุณผู้หญิง ด้วยครับผมโอ้เอาเป็นว่าคือมีทั้งเสื้อยืดเสื้อแบบผ้ากีฬาแบบนี้นะครับใครสนใจนี่แนะนำให้มาดูกันเลยครับแล้วเรามาเชียร์น้องก้องไปพร้อมกันในปีหน้านะครับเสร็จฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นแจ็คเก็ตนะครับของคูชิทานินะฮะอ่าก็จะเป็นแจ็คเก็ต ผ้านะครับแล้วก็มีกาดด้วยเนาะอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวใครสนใจก็มาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมกับอันนี้ก็เป็นหมวก จิอโน่พัทนะครับที่เป็นหมวกแบบเปิดหน้าแล้วก็จะมีในส่วนของตัวชิลลงมาด้วยนะครับ อ่าโอเคครับก็เป็นประมาณนี้นะครับกับการพารับชมบูธ Honda ในครั้งนี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ